กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play สามหกเก้า before นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's หนึ่ง นะครับ เป็นแฟนเกมนะครับ เอ่อ เรียกได้ง่ายๆก็คือ Five Nights at Freddy's สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หมุนได้ทุกทิศนะครับ ไอเกมนี้แหม ก็ สำหรับ part ที่แล้วเราก็สู้กับไอ้บอนนี่ไปแล้วใช่ไหมบอนนี่กับชิก้า เอ่อ นั้น part นี้ เดี๋ยวผมขอเลือกก่อน ขอเลือกก่อน ว่าจะเอาใคร Golden Freddy ศูนย์ไปก่อน โอเค อืม ถ้าถ้าใครไม่รู้ก็คือมันก็เป็นเหมือนแบบว่าให้เลือกระดับความยากนะครับ ว่าไอ้พวกนี้จะให้มาแบบ ถี่เท่าไหร่นะครับ อืม นะครับ ส่วนตัวผมผมอยากสู้กับฟ็อกซี่มาก มันต้องฝึกไว้นะครับ ไอไอไอพวกเนี้ยระดับห้าใช่ไหมฟ็อกซี่สิบ part นี้เราจะมาสู้กับฟ็อกซี่นะครับ ก็เอาเรื่องนะครับ มันจะมาถี่มาก ระดับสิบ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ แค่ฟ็อกซี่ตัวเดียวก่อน โอเค ถ้าเสียงไมค์มันช็อต หรือเสียงไมค์ผมมันดัง หรือถ้าเสียงเกมมันดัง หรือถ้า เอ่อ ตัว ภาพเกมมันแหลกกระตุกอะไรเงี้ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เปิดแคมฟ็อกซี่ทิ้งไว้ ไฟนี่ก็คงจะไม่ได้ใช้มาก เอาไปแค่กดเล่น อืม โอเค ตีสองมันก็น่าจะยังไม่มา แต่ว่ามันก็มาถี่อยู่ ถ้าระดับสิบอย่างนั้น ผม เอ่อ ตัวเกมนี้ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ คือ แพ้หรือชนะ มัน มันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ <laughs> มัน มัน มันไม่เป็นคืน มันคือแบบให้เรามาทดสอบ ฝึกอะไรอย่างนี้เอานะครับ มาละ ฟ็อกซี่จะมาละ คือเจ๋งมากอะ หมุนได้ทุกทิศอะ เออ เกมสมัยนี้คือดีมากเลย แค่แฟนเกมนะเนี่ย จะมาแล้วเว้ย โอ้โห โคตรไว นั้นฟังเสียงมัน ต้องฟังเสียงมันครับ มาไวมาก ต้องประหยัดแบตไว้ด้วย ใช่ จะเปิดกล้องพร่ำเพรื่อไม่ได้ อืม เพิ่งเที่ยงคืน เพิ่งเที่ยงคืนเอง เออ มันไวมาก เตรียมเตรียมเตรียมตัว เอ้ย ไม่ทัน โอ้อะไรเนี่ย มาตอนแรกก็เฟลเลย เอาใหม่ดีกว่าท่านผู้ชม โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เราไอ้นี่เกินไปหล่นนะครับ เฮ้ย เอออย่างน้อย jump scare มันมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนไอ้นี่เท่าไหร่ของฟ็อกซี่พอรับไหว แต่แค่สะดุ้งตรงที่ว่าอะไรวะเปิดกล้องอยู่ดีก็มาเจอเออไอ้นี่ไม่ทัน โอเคฝึกปิด คือวันนี้เมาส์มันก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับ กดไม่ค่อยจะติด สงสัยทำร่วงก่อนถ่ายคลิปเลยนะครับ ปุ่ม โอเค ต้องฝึกกด ฝึกกดแล้วไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเปิดกล้องพร่ำเพรื่อ เพราะว่าเราต้องประหยัดพลังงานไว้เพื่อเอาไว้ปิดประตูไล่ฟ็อกซี่นะครับ ให้ยันถึงหกโมงเช้า จริงถ้ารับมือกับมันเนี่ย มันง่ายนะ ถ้าเราไม่เผลอนะ แต่ถ้าเผลอก็เหมือนไอ้เมื่อกี้ครับ <laughs> เออ ฮาดีเว้ย โอเค กดได้โคตรหลัว มันจะมาแล้ว เตรียมตัวไว้เหมือนรอบที่แล้ว ผมว่ารอฟังเสียงมันวิ่งดีกว่า จะชัวร์ ถ้าเรารอฟังเสียงมันวิ่ง มวยเปิดกล้องอะเสียเวลา คิดว่านะ มันวิ่งปั๊บปิดเลย กลับไปแล้ว เนี่ย ผมว่าทริคเนี้ย เขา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 ใช้ทริคนี้ก็ได้แหละ <laughs> แต่ว่าถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีตัวอะไรมาเราเรารอฟังเสียงมันวิ่ง คือเปิดเช็คดูว่ามันจะมายัง ถ้ามันจะมาเนี่ย คือถึงเอ่อที่มันออกจาก Pirates Cove แล้วเนี่ย เราก็รอฟังเสียงมันวิ่งอย่างเดียวดีกว่า ถ้ามันอยู่ในม่านก็ปล่อยมันไปก่อน แต่ถ้าเปิดไปเจอมันออกมาอยู่ข้างนอกม่านมันแล้ว เราก็ค่อยเตรียมตัวรอปิดม่านดีกว่า อืม อย่างเงี้ย work กว่า โอเค โอเค รอเตรียม เตรียมเลย มันวิ่งปั๊บ กดปิดเลย อืม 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 ยังไงฮะ เฮ้ย เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม พลังงานมันลดเองเลยนะ เมื่อกี้มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆตอนนี้เหลือเหลือเท่านี้ละ คือยิ่งเราปรับความยากขึ้น พลังงานมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ผมเลยไม่เข้าใจไงว่า คือ มันต้องทำยังไงมันเพื่อไม่ให้พลังงานมันลดไปทีเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเราไม่ต้องเปิดกล้องกันตอนเนี้ย รออย่างเดียว รอมันวิ่งอย่างเดียวเลย เรารอมันวิ่งอย่างเดียวเลย เพราะว่าพลังงานมันลดแบบลดไปเลยอ่ะ เออ อันเนี้ย เนี่ยแหละ มันยากตรงเนี้ยแหละท่านผู้ชม คือต้องกะพลังงานไว้เลย เออ ผมเลยคิดแล้ว เลย เลยต้องเนี่ยแหละ ถามท่านผู้ชมว่า ถ้าใครเคยเล่นหรือยังไง หรือรู้วิธีอะไรเงี้ย ฝาก ฝากบอกผมไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่า นะครับ กลายเป็นว่าช่องนี้มันจะกลายเป็นการเล่นเกมเฟรดดี้ไปแล้วเนี่ย มันเล่นหมดทุกเกมครับช่องนี้ ถ้าลงเกมเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยต้องขอไปนะครับ อืม อืม เกือบไปแล้ว นี่อ่ะ อีกแล้ว พลังงานลดไป โอ้โห ไวมาก แล้วอย่างเงี้ยมันลด เราจะไม่โดนเฟรดดี้หลอกเหรอ เพราะพลังงานมันหมดปั๊บ เราก็โดนในพวกนี้ เลยนะ เออ ยังไงต่อเนี่ย คือรอมันวิ่งอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยเรา เราเปิดกล้องอะไรไม่ได้ครับ แค่ตีสามแล้วเนี่ย ไม่ถึงแน่นอน หกโมงเช้า เกมเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ คือถ้าคนที่เล่นเป็นหรืออะไรเงี้ย คือเล่นไปถึงได้ครับ แต่ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นอย่างผมเนี่ย มัน มันไม่ถึงแน่นอนครับ <laughs> อืม จะเอาไงต่อครับ ผมรู้แล้วแหละว่าไงก็ไม่รอด เราไอ้นี่อย่างเดียวครับ รอ ความหวังโง่ๆครับ ปิ๊กแอด กลับมาที่เดิม ทั้งที่รู้ว่าตรงนี้มันก็ไม่ เหลือใคร ความหวังโง่โง่ ทำให้ฉันต้องรอต่อไป ก็ทางที่แสนเลื่อนลอย สองเปอร์เซ็นต์ ไอ้บ้า ใครจะผ่านล่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย พลังงานก็หมดแล้วดิ ไอ้บ้า นั่นไง ใครมันจะไปผ่าน ฮะ ถามหน่อย ใครมันจะผ่าน เฟรดดี้ มาคุยกับกู มึงไม่ต้อง อย่า จำสแกนมาเลย กูดอดหูฟังก่อน แหมใครจะไปทานถามได้ เออ มา ถอดหูฟังฮะเนี่ย รอเนี่ย เออ ใครมันจะผ่านได้เล่นรถพนักงานขนาดนี้บ้าเปล่า เอ่อ ตัวเกมนี้ผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ คือแพ้หรือชนะมันมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ มัน <laughs> ต้องเซียนขนาดไหนถึงจะผ่านได้ เออ นั่นไงเนี่ย คือกดออกเลยเหรอ เออ ต้องกดออก เฮ้ย มันจะไปผ่านยังไงวะ